ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆค่ะ มีของสวยงามฝากเป็นผ้าไหมทุกวันนั่นแหละค่ะ ค่ะนี่ค่ะเป็นสีแดงนะคะ ค่ะสวยมากค่ะเป็นแดงสดนะคะสวยค่ะ ค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนสวยไม่สางสวยไม่จืดจาง หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่ได้ค่ะ ค่ะคุณแม่มีแต่ของสวยงามมาฝากนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทสองตะกอทอมือค่ะกลุ่มแม่บ้านพวกนี้ค่ะสองตะกอทอมือนะคะ ค่ะผ้าสวยงามมากค่ะนิ่มค่ะไหมน้อยกำมือเดียวเข้ามาทอค่ะ ค่ะไหมน้อยกำมือเดียวค่ะนิ่มค่ะผ้าไหมน้อยนี่จะขึ้นเงามากนะคะ ค่ะขึ้นเงานะคะสวยค่ะขึ้นเงา ค่ะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะขึ้นเงามากค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะรหัสยี่สิบสองค่ะทักคุณแม่ได้ค่ะ ค่ะท่านชอบรหัสไหนทักคุณแม่นะคะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทสีนี้เป็นสีเขียวไพรนะคะ ค่ะสีไพรนี่ค่ะสวยค่ะคุณแม่นี่ชอบมากเลยค่ะไพรนี่ค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนค่ะโทรทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักมาได้ค่ะ ค่ะเป็นสีเขียวไพรนะคะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ ค่ะรหัสยี่สิบเอ็ดนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ค่ะผ้านิ่มค่ะสองตะกอนะคะ ค่ะไหมบ้านกับไหมยืนไอ้ไหมบ้านค่ะไหมบ้านเป็นทางพุ่งนะคะ ค่ะไหมไอ้ไหมยืนเป็นไหมจุนค่ะไหมจุนกับไหมบ้านก็ไหมร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะบวกกันนะคะ เพราะว่าไหมจุนนี่ค่ะมันเป็นไหมสาวเครื่องค่ะ เขาจะมาทำเส้นยืนค่ะมันจะทอง่ายค่ะมันไม่มีขี้ไหมติดตะกอนะคะมันจะทอง่ายทอลื่นนะคะ ค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะนิ่มมากค่ะ ค่ะ นี่ค่ะเป็นสีอิฐค่ะผืนนี้ค่ะสีพัดเทลค่ะสีพัดเทลค่ะสีโนดค่ะ ค่ะท่านชอบสีพัดเทลสีโนดทักคุณแม่มาค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ค่ะ ผืนนี้เป็นสีเขียวค่ะ เขียว ค่ะ เป็นเขียวออกเขียวคล้ายๆเขียวหัวเป็ดนิดหนึ่งนะคะ สวยนะคะ มีพื้นมีแปลกๆนะคะ ค่ะ เป็นออกเขียวหัวเป็ดอมไพรนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะ เขียวหัวเป็ดอมไพรคุณแม่ยังว่าสวยโดดเด่นเลยค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ สวยเกินคุ้มนะคะ หนึ่งพันสามร้อยบาทนี้ เกินคุ้มราคาของเรานะคะ
มันค่อยไปทางไหน
ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ เป็นสองตะกอทอมือกลุ่มแม่บ้านพวกนี้ค่ะ ค่ะ สวยค่ะ ค่ะ เนื้อ เนื้อเนื้อผ้าค่ะ สลัดไม่ออกเลยค่ะ มันแน่นค่ะ ค่ะ เนื้อผ้าแน่นมากค่ะ
เครื่องมาเร็ว
ค่ะ ออกว่าเป็น เป็นเขียวหัวเป็ดนิดหนึ่งนะคะ เขียวตองค่ะ เขียวตองแก่นะคะ คุณแม่ดูแล้วนะคะ ค่ะ เขียวเหนียวซับค่ะ เขียวตัวไหนก็สวยนะคะ ค่ะ รหัสยี่สิบสี่ค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักมาได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์นะคะ ค่ะ เป็นเขียวตองนะคะ สวยมากค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ ราคานี้คุ้มเกินคุ้มนะคะ ค่ะ เอาไปฝากเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราก็ได้นะคะ คุ้มเกินคุ้มค่ะ ค่ะ ผืนนี้ก็สวยค่ะ ผืนนี้ก็ ก็เขียวคล้ายๆเขียว เขียวไพลค่ะ เขียวเหนียวซับเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะ เป็นออกเขียวคล้ายๆเขียวหัวเป็ดค่ะ เขียวปีกแมงคับค่ะ ถ้าคุณแม่เรียกจะเป็นเขียวปีกแมงคับนะคะ ค่ะ สวยมากค่ะ เป็นเนื้อผ้าแน่นค่ะ เนื้อผ้าแน่นหนามากค่ะ แน่นนิ่มค่ะ ค่ะ รหัสยี่สิบห้านะคะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาท ราคานี้คุ้มเกินคุ้มค่ะ สวยเกินคุ้มนะคะ ค่ะ ราคานี้คุณถือค่ะ คุณแม่ขายของไม่แพงนะคะ คุณแม่ขายของถูกมากค่ะ ค่ะ ของนี้ค่ะ งามเกินคุ้มนะคะ สวยเกินคุ้มนะคะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยเกินคุ้ม งามเกินคุ้มค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ ค่ะ มักพื้นไหนชอบพื้นไหนทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
ผู้ใดไปซื้อมันใส่หยัง
ค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ คุ้มเกินคุ้มค่ะ ค่ะ คุ้มเกินคุ้มนะคะ สวยเกินคุ้มค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ เนื้อผ้าหนาแน่นค่ะ นิ่มหนาแน่น ค่ะ พื้นนี้เขียวหัวเป็ดค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เขียวหัวเป็ดแท้ค่ะ รหัสยี่สิบหกนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ เขียวหัวเป็ดนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะ เป็นสีเขียวหัวเป็ดนะคะ ค่ะ เขียวเหนียวซับค่ะ ทักมานะคะ ค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์นะคะ ค่ะ เป็นเขียวหัวเป็ดค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาท คุ้มเกินคุ้มค่ะ สวยเกินคุ้มค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยเกินคุ้มค่ะเป็นเขียวหัวเป็ดนะคะ ค่ะนี่ก็รหัสยี่สิบเจ็ดนะคะดูรหัสนะคะนี่ก็สวยค่ะออกเป็นโทนสี ค่ะสีพัดเทลสีโน้ตนะคะเป็นสีเปลือกไม้ค่ะ ค่ะออกเป็นสีเปลือกไม้นะคะนี่ก็สวยนะคะเนื้อผ้าแน่นค่ะ แน่นหนาค่ะเนื้อผ้าแน่นค่ะ ค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทคุ้มเกินคุ้มค่ะเป็นสีเปลือกไม้ค่ะ ค่ะท่านชอบสีไหนก็โทรทักคุณแม่นะคะ ค่ะจะเอาไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ก็โอเคนะคะสวยงามมากค่ะ ค่ะคุ้มเกินคุ้มค่ะคุ้มเกินราคานะคะ ค่ะปกติราคานี้เขาจะไม่ขายนะคะพวกนี้ค่ะผ้าเกินคุ้มมากค่ะคุณแม่ดูแล้วค่ะเนื้อผ้าแน่นค่ะกลุ่มแม่บ้านพวกนี้ทอผ้าแน่นค่ะ ค่ะเป็นสีเปลือกไม้ค่ะสวยนะคะมัดหมี่ก็สวยค่ะ ค่ะคุ้มเกินคุ้มมากค่ะ ค่ะมองหาผ้าไหมสวยๆค่ะใส่ออกงานบุญเข้าพรรษาออกบุญออกพรรษานะคะ ค่ะเป็นบุญออกพรรษาค่ะบุญออกพรรษาก็บุญกฐินบุญผ้าป่าค่ะ ค่ะถ้าออกพรรษามานี่ค่ะมีแต่บุญกับงานมีแต่งานกับบุญนะคะค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทคุ้มเกินคุ้มค่ะ ค่ะนี่ค่ะเป็นม่วงค่ะผืนนี้ก็ม่วงนะคะสวยนะคะ ค่ะรหัสยี่สิบแปดนะคะนี่ก็ม่วงค่ะม่วงก็สวยนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่ค่ะนี่ก็ม่วงค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรได้ค่ะ ค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะเป็นสีม่วงค่ะ ม่วงพระเทพค่ะสวยนะคะ ค่ะสวยมากค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็สีบานเย็นนะคะ ค่ะสวยค่ะเป็นสีบานเย็นค่ะเขาเรียกว่าบานเย็นค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะเป็นบานเย็นนะคะค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะท่านจะไปเป็นของขวัญฝากกับญาติผู้ใหญ่ของเราก็สวยนะคะสวยเกินคุ้มค่ะ ค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทนี้คุ้มเกินคุ้มนะคะไหมบ้านทางพุ่งค่ะตัวยืนคือไหมจุนนะคะ ค่ะเนื้อผ้านิ่มค่ะนิ่มแน่นค่ะ ค่ะเป็นสีค่ะเป็นสีบานเย็นค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าสีบานเย็นนะคะ ค่ะผืนนี้ค่ะดูภาพนิ่งให้ดูทาง ค่ะดูภาพรวมคุณแม่ให้ดูทางติดตามคุณแม่ติดตามทางช่อง YouTube นะคะ ค่ะภาพนิ่งเป็นให้ดูให้ add ไลน์ค่ะ add ไลน์นะคะคุณแม่จะส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะให้ดูภาพนิ่งให้ดูทางไลน์ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ ค่ะเพราะว่าดูทางไลน์มันจะค่ะดูภาพนิ่งมันจะได้ว่า
ไปซุ่มในเขามาดิ ไปซุ่มในเขามาดิ
เราทักมานี้มันมันตรงกันกับที่เราทักมาไหม ค่ะนี่ค่ะเป็นสีไพรขี้ม้าค่ะ ค่ะรหัสสามสิบนะคะเป็นไพรขี้ม้าค่ะไพรขี้ม้าก็สวยนะคะ ค่ะเนื้อผ้านิ่มค่ะดูค่ะนิ่มดึงมากค่ะนิ่มมากค่ะ ค่ะผิวค่ะ ค่ะผ้าไหมจะสร้างราศีให้กับตัวท่านนะคะเพราะว่าขึ้นเงาเนี่ยค่ะดูค่ะนิ่มมากค่ะเพราะว่ามาจากใยธรรมชาติค่ะผ้าไหมเนี่ยค่ะเป็นใยธรรมชาตินะคะ ค่ะมาจากตัวหม่อนตัวไหมทำใยค่ะทำใยเป็นเส้นนะคะ เป็นมาจากของธรรมชาติทั้งนั้นค่ะ ค่ะธรรมชาติแล้วก็เข้าฝักไปเข้าฝักไปแล้วก็ไปสาวค่ะไปสาวเป็นเส้นไหมนะคะ ค่ะ
เนี่ยมัน
คุณแม่ก็เคยเลี้ยงเหมือนกันค่ะเลี้ยงหมอนเลี้ยงไม้แต่ก่อนเดี๋ยวนี้ไม่เลี้ยงแล้วค่ะ
ไปเหยียบมัน
ค่ะเลี้ยงค่ะเพราะว่าคุณป้าคุณยายพาเลี้ยงค่ะแต่ก่อนนะคะ ค่ะทีนี้เป็นเขียวไพรนะคะ เขียวไพรอมขี้ม้าค่ะรหัสสามสิบนะคะท่านชอบสีนี้ก็ทักคุณแม่ได้ค่ะ ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นปีกแมงครับค่ะ ค่ะนี่ก็เขียวปีกแมงครับนะคะค่ะสวยนะคะเขียวปีกแมงครับค่ะรหัสสามเอ็ดค่ะ ค่ะเขียวปีกแมงครับค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ค่ะ ค่ะผืนใหญ่ค่ะเต็มสองเมตรนะคะหน้ากว้างสองเมตรค่ะยาวสองยาวสองกว้างหนึ่งนะคะค่ะยาวสองกว้างหนึ่งค่ะเป็นสีเขียวปีกแมงครับค่ะ มันเท่าเอินปีกแมงครับค่ะนะคะแมงครับค่ะ ปีกแมงครับค่ะ ค่ะคุณแม่ได้เขียวมาเยอะค่ะเพราะว่าคุณแม่ชอบแบบเขียว
อืม
ค่ะเขียวปีกแมงครับนี่ค่ะสวยค่ะมันมันขึ้นเงามากค่ะ
คือคือเลย
ขึ้นเงาค่ะสีค่ะสาม
ไม่เหนื่อย
มิติค่ะ ค่ะเขียวปีกแมงครับนะคะสวยนะคะ ค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ ค่ะรหัสสามสิบเอ็ดค่ะ
ชื่อ
สามสอง
ที่ทำ เอาไปชิด
ค่ะสีนี้เป็นออกแดงเลือดหมูนะคะแดงโดดเด่นนะคะสามสองนะคะ ค่ะแดงโดดเด่นมากค่ะ ค่ะท่านชอบสีแดงโดดเด่นก็โทรทักคุณแม่นะคะ ค่ะดูตามภาพนะคะท่านชอบสีไหนท่านทักคุณแม่ได้ค่ะ ค่ะโดดเด่นมากค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะสวยเกินคุ้มเกินคาเกินราคานะคะ ค่ะผ้าไหมค่ะไหมก็ยิ่งแพงวัตถุดิบไหมก็ยิ่งแพงค่ะ ค่ะแล้วก็ผ้าไหมของเราก็ ค่ะราคาก็ย่อมเยาค่ะราคานี้พอซื้อพอหาพอหยิบพอจับนะคะ ค่ะไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราค่ะ ค่ะหรือฝากพี่ฝากน้องค่ะไปฝากพี่ฝากน้องค่ะ ค่ะซื้อไปเยอะๆฝากพี่ฝากน้องค่ะราคานี้ค่ะ ค่ะพอหยิบพอจับนะคะหนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ
โอ้ไปไหน อุ้ย ไปหมดแล้วเมื่อกี้ โอ้ เหนื่อยเลย
ค่ะนี้ก็สีพัสเทลสีธรรมชาติค่ะเป็นสีพัสเทลนะคะ ค่ะสีธรรมชาติค่ะออกสีธรรมชาติค่ะ ค่ะสีธรรมชาติตัวนี้สีธรรมชาติแท้ค่ะสีพัสเทลสีนูดค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะสีนูดนะคะค่ะ สีออกสีเหมือนสีเปลือกไม้ค่ะสีธรรมชาตินี่ค่ะเป็นสีเปลือกไม้นะคะ ค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นสีเปลือกไม้ค่ะสีนูดสีพัสเทลค่ะ
อืมไม่หวานไม่ใช่
ค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ ค่ะมักพื้นไหนชอบพื้นไหนโทรทักได้ค่ะเป็นสีเปลือกไม้ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทเป็นขอเจ้าค่ะเป็นสีเปลือกไม้นะคะ สีธรรมชาติค่ะ ค่ะลายขอเจ้าค่ะ ค่ะสวยมากค่ะทักมาได้นะคะเนื้อผ้านิ่มค่ะ ค่ะทักคุณแม่มาเลยค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมีแต่คำว่ารวยๆทุกท่านค่ะ